ว่าตามพุทธังบูชา ธัมมังบูชา สังฆังบูชา10 นิ้ววันทา ข้าพระเจ้า เอ่ยชื่อนามสกุลของเรา ขอสักการะบูชา ธูป7 ดอก ต่อเทพเทวดาฟ้าดิน พระภูมิเจ้าที่ เจ้าที่เจ้าทาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ปู่ศรีสุโธ ย่าศรีปทุมมา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พระภูมิเจ้าที่ เจ้าที่เจ้าทาง ที่ดูแลปกปักรักษา เคหสถาน ผืนแผ่นดิน ณสถานที่แห่งนี้ วันนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้มาร่วมพิธี ประกอบพิธีกรรม ถวายเครื่องบรรณาการ ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย เคารพบูชา ขอท่านทั้งหลาย จงเป็นสักขีพยาน ในการบำเพ็ญบุญกุศล และถวายเครื่องบรรณาการ ในวันนี้ด้วยเทอญ ถือไว้นะตั้งสัจจะอธิษฐาน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ปุริมัญจะทิสังราชาทัตตระโถ ตัปปสาสติขันธพานังอาธิปติมหาราชา ยสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหโว อินทนามามหาภราอินทมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยัสสะสิโนโมทมานาอัทังสุ ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตัปปสาสติ กุมพันธานังอาธิปติมหาราชา ยัสสะสิโสปุตตาปิตัสสะภะหโว อินทนามามหาภราอินทมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยัสสะสิโนโมทมานาอัทังสุ ปัจฉิมันจะทิสังราชา วิรูปักโขตปาสาสตินาคานังอธิปติ มหาราชายาสสิโสปุตาปิ ตัสสะภะโวอินทนามามหาภรา อินทมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสะสิโนโมทมานาอัทังสุ อุตรัญจะทิสังราชา กุเวโรตปสาสติยักขานังอาธิปติมหาราชา ยัสสะสิโสปุตาปิตัสสะภะโวอินทมานาอัตมหาภราอินทมันโตชุติมันโต วันนวันโตยัสสะสิโนโมทมานาอัทังสุ ปุริมาทิสังคตะละโถทาคิเนนะวิโลหโก ปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเต มหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทรตมานาอัทังสุ สลัดชังสะเสนังสะพันธุงนลินทังปริตานุภาโวสัทธารคตุ ติ ภริตวานาเมตังสเมตาภทัน ตา หาวิคิสจิตาปริตังพนันตุ สักเคกาเมจะโลเปคิริสิขรตเตจันตริเควิมาเน หิเประเทจะคาเมตรุวนะขหาเนเคหวะทุมหิเข เต ภุมมาจยันตุเทวาชลธรวิสเมยะขะคันคาพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวะละวะจนังสาทโวเมสุนันตุธรรมสวนกาโลอยัมภทันตา ธรรมสวนกาโลอยัมภทันตาธรรมสวนกา โล อายัมภทันตา ตั้งใจว่าตามนะ นาสังสิโม สังสิโมนา สิโมนาสัง โมนาสังสิ นะโมพุทธายะ นะชาลีติ สัมปติฉามิ นาสังสิโม ธัมมา จะมหาเทวา สัพเพยักขา ปรายันติ ธัมมา จะมหาเทวา อภิลาภา ภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหมสัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพา หาหา ลือลืออิมัง สัจจวาจัง อธิฐามิ ทุติยัมปี อิมังสัจจวาจัง อธิฐามิ ตติยัมปี อิมังสัจจวาจัง อธิฐามิ ขอให้ทุกคนตั้ง จิตอธิษฐานขอพรคนละ3ข้อ ชยันโตโพธิยามูเลสกยานันนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุชัยมังคะเล หาปราชิตปันลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคปโตปโมจติสุนัขตังสุมังคลัง สุปาภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิทังพมจาริสุปทกินังมโนกัมมังปนิทิเตปทกินาปทกินานิกัตตวานะระพันตเถ ปทกิเน อาสาธุรับพร ตั้งใจถวายเครื่องบรรณาการ นะ ว่าตาม นะโมเม ภูมิเทวานัง ทูปะทีปะ จะปุผัง สกกาละ วันทนัง สูปะพยัญชนะ สัมปันนัง โภชนานัง สาลีนัง สปริวารัง อุทกังวลัง อาคัจฉันตุ ปริพุนชันตุ สัพพทา หิตายะ สุขายะ สันติเทวา มหิทธิกา เตปิ อัมเหหิ อนุรักขันตุ อโรคเยนะ สุเขนะจะ ข้าแต่พระภูมิเจ้าที่ เจ้าที่เจ้าทาง ปู่ศรีสุโธ ย่าศรีปทุมมา วันนี้ข้าพเจ้า ได้นำมา ซึ่งเครื่องบรรณาการที่ตั้งไว้ณเบื้องหน้านี้ หากสิ่งใดขาดบ้าง เกินบ้าง อย่าได้โกรธ อย่าได้ถือสา ต่อข้าพเจ้า ข้าพเจ้าทั้งหลาย มีจิตอันบริสุทธิ์ ที่ได้เกิดมา พบพระพุทธศาสนา ขอพระรัตนตรัย มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จงปกปักรักษา คุ้มครองชีวิตของข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ตั้งไว้ เครื่องบรรณาการ ไว้ณเบื้องหน้านี้ ขอท่านทั้งหลาย ทั้งที่เชิญมาแล้วก็ตาม ที่ยังไม่ได้มาก็ตาม ขอจงโปรดรับ เครื่องบรรณาการที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ตั้งไว้ณเบื้องหน้านี้ แม้พรใดๆ ที่ข้าพเจ้าได้ตั้งสัจจะอธิษฐาน ขอพรเอาไว้ ให้สำเร็จตามพรที่ขอไว้ทุกประการเทอญเอาละจุดธูปถวาย ไม่ต้องจุดแล้วจุดธูปขอพรกันเราเอง เสร็จพิธีได้ตัวเลขอะไรฮะเสร็จพิธีได้อ้าวไปเอาเดี๋ยวปักแล้วพอแล้วเดี๋ยว ให้คนอื่นให้คนเริ่มก่อน ให้มวลมนุษย์ปัดเอา ไปไล่ฟันนั่นได้เลย ตุยก็จัดการเรียบร้อยแล้ว เอาละ